รู้ไหมว่าพาหนะเหล่านี้ภาษาแต้จิ๋วใช้คำไหนบ้าง เชีย เชีย รถ ขี่เชีย ขี่เชีย รถยนต์ ขาเชีย ขาเชีย จักรยาน หมอเทาะเชีย หมอเทาะเชีย รถมอไซค์ กงโหลเชีย กงโหลเชีย รถเมล์ ซาหลงเชีย ซาหลงเชีย สามล้อ หมีเปาเชีย หมีเปาเชีย รถตู้ หวยเชีย หวยเชีย รถบรรทุกสินค้า ตั๋วปา ตั๋วปา รถบัส บวยกี บวยกี เครื่องบิน จุง จุง เรือ คิงกุย คิงกุย รถไฟฟ้า เกาถิ เกาถิ รถไฟฟ้าความเร็วสูง ตีถิ ตีถิ รถไฟฟ้าใต้ดิน หวยเชีย หวยเชีย รถไฟ
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวันเน้นสนทนาแบบตลอดชีพนะคะ เราเซอร์มีคอร์สออนไลน์ ใครที่สนใจอยากจะขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ